สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง ดี โอม ดี โอ เอ็ม นะครับ แล้วก็ บี เอฟ อาร์ ที ไอ พี ตรงนี้นะครับ มันคืออะไรนะครับ มันมีความเป็นมาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ ดี โอ เอ็ม positioning นะครับ เป็นเรื่องของการแสดงข้อมูลใน Data Table นะครับ ตามที่เราต้องการกำหนดนะครับว่าตรงไหนคืออะไรนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีคำศัพท์ตัวย่อนะครับ อย่างเช่น L ก็คือ length F ก็คือ filter T ก็คือ table นะครับ I formation P pagination R processing อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งนะครับให้เห็นภาพนะครับ ผมได้ทำเป็นภาพนี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เวลาที่เขาใช้ ดี โอ เอ็ม เนี่ยนะครับ แล้วก็อยากให้แสดงข้อมูลอะไรบ้างเนี่ย เขาก็จะมาเรียงคำนี้นะครับ อย่างเช่นตัว F คืออะไร F ก็คือ filter นะครับ ให้แสดง filter ด้วยนะครับ R คืออะไร R ก็คือ processing นะครับ T ก็คือ table แสดงตารางนะครับ I นะครับ I ก็คือ info หรือว่า information นะครับ แสดงข้อมูลนะครับว่าแสดงข้อมูลจากแถวไหนถึงแถวไหนอะไรเงี้ยนะครับ มีทั้งหมดกี่แถว P ก็คือ paging หรือ pagination นะครับ แสดงหน้า หนึ่ง หน้า สอง หน้า สาม นะครับ L ก็จะเป็น length นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเรานะครับอยากแสดงผลซ่อนอะไรแสดงอะไรเราก็จะต้องใช้ ดี โอ เอ็ม นะครับ แล้วก็กำหนดค่านะครับใน single quote แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับ อย่างเช่นนะครับในตัวอย่างตอนนี้นะครับ ในตัวอย่างตอนนี้นะครับนี่นะครับ มันไม่โชว์นะครับว่ามีทั้งหมดกี่แถวตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็คือ length นะครับเนี่ยมันก็คือตรงนี้นะครับก็คือ L ถ้าเราอยากให้มันแสดง length ว่าแสดงกี่แถวด้วยนะครับ เราก็จะต้องไปเพิ่มคำสั่งตรงนี้นะครับเนี่ยใส่ตัว L ลงไปแบบนี้ L อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลองกดบันทึกดูครับ จากนั้นนะครับเราก็มาลอง refresh หน้าจอดูครับ เรียบร้อยนะครับ นี่มันก็จะโชว์แสดง สิบ แถวตรงนี้นะครับ ก็จะโชว์ตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ ถ้าเรานะครับไม่อยากโชว์อะไรอยากโชว์อะไรนะครับ เราสามารถที่จะมากำหนดนะครับค่าอยู่ในนี้ได้เลยนะครับ เช่นสมมติว่าเราแสดงเฉพาะ L อย่างเดียวสมมติผมจะลบทิ้งหมดเลยนะครับลบทิ้งหมด แสดงเฉพาะ L อย่างเดียวนะครับ dom L อย่างเงี้ยนะครับ มาดูผลลัพธ์ที่ได้ครับ นี่นะครับมันก็จะแสดงเฉพาะตรงนี้นะครับ ตัวฟิลเตอร์ค้นหาก็จะไม่โชว์นะครับ info ก็จะไม่โชว์ มีกี่หน้าก็จะไม่โชว์เห็นไหมเวลาที่เรานะครับมาใช้เฉพาะแค่นี้นะครับ แต่ถ้าเรานะครับใช้เรียงนะครับข้อมูลตามตัวอย่างนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างอยากโชว์อะไรอยากโชว์อะไรอยากโชว์อะไรเราก็ใส่ตามนี้เลยนะครับ ข้อมูลนั้นก็จะปรากฏนะครับอยู่ใน Data Table ของเรานะครับ เดี๋ยวมา refresh ดูผลลัพธ์ครับ นี่ครับมันก็จะโชว์มาหมดเลยนะครับ ค้นหานะครับแสดงแสดงปุ่มนะครับ แสดงแถวนะครับนี่คือที่มาของ DOM position นะครับว่าคืออะไรแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ